ดีกินอันนี้ ถ้าจะอร่อย เอาอีกไหม เอาอีกไหมครับ ไม่อ้วนเคี้ยวมัน ถ้าจะอร่อยจริงเว้ย ฮะ ไม่สนใจเลย เอาอีกไหมลูก น้องเอาอีกไหมครับ อุ้ย ถ้าจะอร่อยนะ อุ้ย ฟังเสียงเคี้ยวอร่อยกันนะ เอาอีกไหมลูก เอาอีกไหม Teddy โอ้ยหย่อยตัวเนาะอุ้ย น่าจิน ป๊าป๊ารู้ใจนะ ซื้อมาให้หนูนะ เรียกอะไรเนี่ย เคี้ยวมันไม่อ้วน ก็น่าจะอร่อยนะ เอาไหมลูก เอาอีกไหมแม่เอาให้มา มา มา good boy มา มา เปิดตอนนะ เว้ย เปิดตอนนะ good boy ก่อน good boy แม่ก่อนนะ good boy ก่อนนะ good boy ก่อนนะ สวัสดีครับก่อน Teddy มา good boy หน่อย good boy หน่อย good boy แม่ก่อน good boy ครับ good boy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  เก่งจังเลยหอมเน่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  อร่อยเหลือเกินนะครับ ไม่เก็บนะลูกกินนะ คนเก่งนะ กินนะครับมามัมนะ ไม่เก็บให้เพื่อนนะ หนูกินเองเลยนะอ้วนนะ Teddy Teddy มามัมเองเลยนะ เอาอะไรบา อะไรบา เอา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  เอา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  เอา อะไรอ่ะลูกอะไรอ่ะ กินแล้วกินแล้ว น่ะเห็นไหม เอาไปแล้วก็ไม่กินนะไม่ได้นะกินนะลูกนะ มามัม นะนะซุกแล้ว Teddy เอาไปซุกไหนอีกอะ น้องกินเลยนะ แม่นึกว่าหนูยังไม่อิ่มมาให้อีกอะนะมามัมแล้วลูกเร็วมามัมเร็วอันนะนะได้ด้วนได้ด้วนได้ด้วนครับเอาไปไหนครับ นะเก็บเบียวนะหนูนะ เอาไปไหนเนาะคนเก่ง Teddy ไม่ซุกให้เพื่อนนะลูกนะ ซุกอีกแล้วนะ ซุกอีกแล้วนะ Teddy มันชอบมาหลอกเอาน่ะนะคิดว่าไม่อิ่มมันนะเอาให้นั่นน่ะ ซุกอีกแล้วนะ หาที่ซุกอีกแล้วนะ ดู Teddy ดิ <laughs> คาบด้วยเยี่ยวด้วย โอ้ยเนาะ ยังเดียวเป็นเด็กน้อยนะ ฮะ เอาไปไหนครับ โอ้ยหาที่ซุก อุ้ยซุกไหนดีเนาะตรงนี้ดีไหม ฮะ ซุกตรงนี้ดีไหม ตรงนี้ก็มีอ่ะเดี๋ยวเพื่อนมาเห็นนะ กินเลยลูกกินเลยหม่ำๆแล้ว Teddy หม่ำๆเลยนะครับ ขอร้อง กินเลยลูกกินเลยไม่ต้องซุกคนเก่งนะ วนไปวนมาไปซุกไหนเนาะ นึกว่ายังไม่อิ่มนะลูกสาวให้น่ะ ดู Teddy ดู Teddy จะไปซุกไหนอะ ซูมดิ ดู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  อิ่มแล้วก็ทำเหมือนไม่อิ่มอะนะแม่ก็อุตส่าห์ให้อะซุก อ่ะดู อ่ะอ่ะ อ่ะ ซุกไว้เพื่อนแน่เลย Teddy นะ <laughs> อ่ะเอาเข้าไป ซุกจนได้ มาหลอกเอาของแม่จนได้เนี่ย ก็คิดว่ามันยังไม่อิ่มนะอี Teddy เอ้ยคุณเท็ดคุณเท็ด อ่ะ น่ะไม่เห็นเลยไม่เห็นเลยนะอ่ะไม่เห็นเลยนะ ซุกแบบไม่เห็นเลยนะ อ่ะ ซุกสำเร็จว่างั้นเถอะอ่ะ แกล้งเนียนแกล้งเนียนเลยนะอ่ะ แกล้งเนียนเลยนะมาแอบแล้วแกล้งเนียนเลยนะ กู๊ดบอยเหรอเนี่ยฮะเด็กมันกู๊ดบอยเลยอย่างเงี้ยนะฮะกู๊ดบอยเหรอ นะกู๊ดบอยแล้วเหรอเนี่ยกู๊ดบอยแม่แล้วเหรอเนี่ยฮะเน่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 